ระเบิดโดนทนายยิง
ตายไหม
ระเบิดอ่ะของแม่งระเบิดอ่ะโดนทนายยิง แบ่งเลยอย่างงี้ต้องแบ่งแล้ว
เฮ้ยมาผมเพชรหนึ่งด้วย เฮ้ยยิงมาเพชรหนึ่งดิ ยิงมาเพชรหนึ่งเลยยิงมาเพชรหนึ่งเดี๋ยวกันดิ
เก็บของผมได้ไหม ได้กี่เซต
ปืนอ่ะปืนอ่ะ
ไม่ได้เก็บ ปืนมันผม ผมได้เนี่ยมาเนี่ย นายต้องเอาตัว support ไหมผมตัวหนึ่ง ฮะ
ได้กี่เซต
นี่ก็
มาโซนศูนย์นะขอหน่อยเซตหนึ่ง
อุ้ยมืด
พี่แน็ก
โอเค มันได้หน้าไม้โคตรเยอะเลย
ขอหน่อยดิ มาโซนศูนย์นะพี่
อะไรอ่ะพี่ไม่ได้พี่ไม่ค่อยได้อะไรเลยนะ